สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรเภสัชกรหญิงนลินีประดับญาตินะคะ เป็นอาจารย์ประจำหมวดวิชาเภสัชวิทยา และผู้อำนวยการวิเทศสัมพันธ์วิทยาลัยเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตพูดถึงงานวิจัยนะคะที่ได้ทำที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรผสมนะคะ ที่ได้ตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติในระดับควอไทล์ที่1นะคะ ก็คือนั่นคืองานวิจัยของเราเนี่ยค่ะ เราใช้สารสกัดจากสมุนไพรผสมนะคะ มีทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกัน นั่นคือมีข่า มีใบย่านาง มีพริกไทยดำ มีเปลือกมะนาว มีใบกัญชา ซึ่งองค์ประกอบต่ำๆเนี่ยค่ะ จากผลงานวิจัยในหลอดทดลองนะคะ เราพบว่ามีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ต้านกระบวนการอักเสบ และสามารถที่จะฆ่าเซลล์มะเร็งได้นะคะ ในหลอดทดลอง ซึ่งผลในงานวิจัยนี้เราจะเห็นว่าสารสกัดสมุนไพรผสมเนี่ยค่ะ ให้ฤทธิ์ที่ดีกว่าสมุนไพรตัวเดี่ยวๆ ดังนั้นเนี่ยองค์ความรู้อันนี้ค่ะ ก็คือทำให้เราทราบว่าการมีตำรับสมุนไพรเนี่ยค่ะ บางครั้งเราอาศัยฤทธิ์ในการที่จะเสริมกันเพื่อให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ